สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านครับ อยู่กันที่วัดอรุณนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆอากาศ เริ่มกำลังดีครับ เหมาะกับการ เดินทางท่องเที่ยว โอ้คนเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าคนเยอะจริงๆครับ คนเยอะมากครับ โอ้โห เนืองแน่นไปหมดเลยครับวันนี้ ฟ้าฝนไม่ตกด้วย อากาศดี วันนี้มีเทศ มหาชาติด้วยนะครับที่นี่ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันใหญ่เลย มีเทศมหาชาตินะครับ ที่พระอุโบสถกับพระวิหารนะครับ ก็ เข้าไปถ่ายรูปไม่ได้ เข้าไป ขอพรไม่ได้ครับ
อยู่กับธรรมชาติ ก็ไม่ใช่ที่ป่าเขาลำเนาไพรก็ไม่ได้
บริเวณรอบๆยังถ่ายรูปได้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับพี่ๆ
ความต่างนี่ กันมหาชน
ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน
พิเศษเลย
สวยงามงดงามมากครับ
但是现在已经搬走了，去东区那边，所以这里的是村所以呢，在这里的里面呢是有。
นักท่องเที่ยวทยอยทยอยมานะครับ ช่วงเย็นๆอากาศดี เหมาะที่จะถ่ายรูปมากๆเลยครับ อากาศไม่ร้อนสำหรับนักท่องเที่ยวที่สวมชุดไทยนะ อยาก มาถ่ายรูปนะ แนะนำให้ช่วงเย็นๆนะครับ อากาศจะดีมาก อากาศไม่ร้อน เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันครับ สวยงามมาก เห็นแล้วประทับใจครับ เด็กเล็กเด็กแดงผู้หยับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกภาษา อดไม่ได้นะครับ มาวัดอรุณ ถ้าจะไม่ให้สวมชุดไทยนี่ไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ต้องสวมนะครับ
Em bảo mẹ đi này, đi mẹ đang đứng lại thì gặp mẹ trên này. Mẹ tưởng đi xuống rồi á.
มีความสุขกันครับ มีความสุขกัน ได้มาที่นี่นะ ได้ สวมชุดไทย ได้ถ่ายรูป ได้ถ่ายโซเชียลครับ สุดยอดเลยครับ งดงามครับ เด็กๆก็มีนะ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับพี่ๆ มีหลายมุมให้ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปกันก่อน
มหาปฐวี นาทิตวา พอไปถึง พระธาตุพนมหลวงเราก็มีการปฏิบทไป ว่าด้วย ประเทศจะพูดว่า บทต่อไปว่า ยกนามมาว่า
ฝั่งนี้อากาศร้อนนะครับ พระปรางไม่ได้บังแดด นักท่องเที่ยวก็หลบอยู่ในร่มครับ สวยงามมาก มุมต่างๆก็มีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันครับ
และที่สำคัญก็คือต้องโยงระลึกถึงว่าที่เราฟังพระพุทธเจ้าทรง บำเพ็ญพระบารมีโดยเฉพาะเรื่องทานบารมีมาเนี่ย ก็เพื่อตรัสรู้
ฝั่งนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามานะครับ ฝั่งท่าเรือนะนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามากันละ มีแต่ความงดงามครับ ด้านล่างนี้ตรงนี้นะนักท่องเที่ยวขึ้นไปอยู่ด้านบนกันหมดครับตรงนี้ร้อนนะ มาแล้วครับอีกกลุ่มหนึ่งเริ่มมาแล้วนะครับ ทยอยกันเข้ามาครับ ก็จะมีเป็นช่วงๆช่วงๆนะฮะ คนที่กลับก็กลับครับคนที่ทยอยมาก็ มากันครับวัดอรุณนี้ก็แบบนี้แหละครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ พอใครเที่ยวเสร็จก็กลับ ใครยังไม่ได้เที่ยวก็มาก็จะมี ทางเข้าหลายทางครับ นักท่องเที่ยวก็กระจายไปตามจุดต่างๆมีจุดถ่ายรูปเยอะครับ สวยๆนะครับ ด้านบนคนเยอะมากครับ ชุดไทยเยอะจริงๆนะ
ทานกับพระ
เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนลองขึ้นไปด้านบนดูครับ ตรงนี้ก็เยอะครับโอ้โหชุดไทยทั้งนั้นเลย เหมือนเราหลุดมาอีกโลกหนึ่งครับนักท่องเที่ยวสวมชุดไทยเยอะจริงๆ ผมถ่ายดูด้านล่างนะครับนี่นะครับด้านล่างคนเยอะนะฮะ สวยงามนะครับ พระปรางวัดอรุณ
แล้วตะโกนเลยได้ไหมได้เลยมันจะเยอะขึ้นไหม ได้ไหมได้อันนี้บอก ได้เยอะ
สวยจริงๆ ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วงนี้คลิปวัดอรุณก็อาจจะเยอะสักนิดหนึ่ง อยากให้ชมบรรยากาศที่สวยครับ ภาพความงดงามสวยงามแบบนี้ มีอยู่ที่วัดอรุณครับ นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยย้อนยุค ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นแหละครับ คนไทยส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวชมน้ำตกธรรมชาติกันหมด หรือไม่ก็อยู่ตามห้างต่างๆส่วนชาวต่างชาติมาเที่ยว ก็จะมาเที่ยววัดวาอารามนะครับสถานที่โด่งดังที่เขาเคย ได้มาบางคนก็มาครั้งแรกก็อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ วัดอรุณเป็นวัดที่ โด่งดังอยู่แล้วครับ แต่ไกลก็อยากมาสัมผัส ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆกำลังใจเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วิตาปัสสะพันตะเร
เกิดในตระกูลเจ้าตระกูลใหญ่ภายในพระพุทธศาสนา นะครับแล้วก็เป็นอยู่ในความเป็นของพระโพธิ
โอชะโก ปิดวงกุศพุทธาจารย์จำเดิมแต่ที่ระฆ ราชทานจอมกุมารมานี่แล้ว เอาจะไล่ใจแก้วต่อฟ้าการงาน ห่วงวันตาไล่ไกลได้60 โยชน์ เลพยาเจ้าโตติอธิบายรักษา จอมมราโรคาก็ไม่ได้ สองราชอรไทยออกไปได้พฤทธาจารย์ ไม่มันคากันดา